สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADARNEWs ครับ วันนี้ผมมานำเสนอข่าว อิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบถล่มทางอากาศใส่ซีเรีย หลังพบระเบิดในพื้นที่พิพาทครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งในซีเรีย หลังพบระเบิดแสวงเครื่องบริเวณที่ราบสูงโกลัน ในพื้นที่ขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยเมื่อวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ สำนักงานข่าวต่างประเทศได้รายงานจากกรุงเทลอาวีฟ ประเทศอิสราเอล ว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอล หรือที่เรียกชื่อว่า ไอ ดี เอฟ ออกแถลงการณ์เมื่อวันพุธว่ากองกำลังทางอากาศได้ปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในซีเรีย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยเน้นเป้าหมายทางทหารของรัฐบาลดามัสกัส และกองกำลังนักรบพิเศษคุดของอิหร่าน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนพบระเบิดแสวงเครื่องฝังอยู่ภายในอาณาเขตของอิสราเอล บริเวณที่ราบสูงโกลัน พื้นที่พิพาทระหว่างอิสราเอลกับซีเรีย นับตั้งแต่สงคราม หก วัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่ง ไอ ดี เอฟ เชื่อมั่นว่าเป็นฝีมือของกองกำลังท้องถิ่นในซีเรียที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ซึ่งทางด้านซีเรียนะครับก็ไม่เคยยอมรับว่ามีทหารหรือกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเตหะรานประจำการอยู่ในประเทศ และได้มีรายงานเปิดเผยในเวลาต่อมาว่ามีทหารอย่างน้อยสามนายเสียชีวิต และทหารนายหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากความก้าวร้าวของอิสราเอล ขณะที่รายงานขององค์กรสังเกตการสิทธิมนุษยชนซีเรีย หรือ เอส โอ เอส อาร์ ระบุว่านอกจากทหารซีเรียเสียชีวิตอย่างน้อยสามนายแล้ว ยังมีนักรบต่างชาติอีกห้านาย และนักรบสังกัดกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอีกสองคน ตามมติหมายเลข สองสี่สอง ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ อ้างอิงตามกฎบัตรมาตรา หก ของ ยู เอ็น ที่ระบุให้ที่ราบสูงโกลันเป็นพื้นที่สันติ ภายใต้การดูแลของกองกำลังรักษาสันติภาพ ยู เอ็น และห้ามการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนแห่งนี้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสันติภาพในภูมิภาค ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADARNEWs ขอบคุณและสวัสดีครับ